สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นดาวโจนส์เช้าก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์ของโลกเลยนะครับที่สหรัฐอเมริกานะครับที่นิวยอร์กนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าก็จะออกตีตีสี่นะครับตีสี่ ของทุกๆวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับในทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่ะชมกันเลยนะครับออกตีสี่นะ ตีสี่เช้าวันพฤหัสบดีนะครับเช้าวันพฤหัสบดีนะครับวันจันทร์ไอ้วันวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าเด่นห้ากับหกนะครับ ห้าหก เก้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดนะครับคู่วินเขานะ อ่ามาแปลกๆนะวันนี้นะไม่ไม่เรียงกันเหมือนเดิมนะให้ระมัดระวังด้วยนะ ห้าหกเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ เน้นที่ เก้าศูนย์หนึ่งนะเก้าศูนย์หนึ่งนะครับห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้ากันไว้ห้าห้าเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับ หกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกหกเจ็ดเจ็ดหกนะครับ สีเหลืองคือชุดเน้นนะ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองหกศูนย์หกหนึ่งหกสองคือเด่นนะผู้เจาะนะส่วนชุดวินก็ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดนะครับเลขไม่เรียงกันนะให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ส่วนตัววิ่งตัวรูดรูดวิ่งนะครับใครชอบรูดชอบวิ่งก็รูดที่ห้าเลยนะครับห้ารองหกนะ ใครชอบก็นำไปใช้นะใครไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับตีสี่นะตีสี่ เป๊ะเลยล่ะตีสี่ตรงๆเลยประมาณนี้ใครยังไม่ตื่นก็นอนมาตื่นขึ้นมาค่อยลุ้นก็ได้ อืมตื่นขึ้นมาค่อยลุ้นก็ได้ มาครับตามนี้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับในทางวันนี้ก็มีเท่านี้ครับโชคดีโชคดีครับครับ